แฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเคยเห็นในเรื่องอ่ะมันจะเป็นแบบ เหมือนพระเอกอ่ะเข้าไปบนขบวนรถไฟแล้วเขาก็ให้เพื่อนลองกินแต่แนนไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นยังไงไง
จะเป็นยังไง
ขอดูข้างหลังก่อน คือเห็นอันแรกเลย เอียวแหวก คือโรยขี้หู
มันน่าเกลียดมันรสขี้หู
ไม่ไม่อยากกินอ่ะ
ไม่เคยกินอ่ะ
ถ้าแบบไอ้ที่มันไม่ใช่รสแปลกๆก็กินได้อ่ะ
ถ้าสำหรับหนูอ่ะหนูจะลองกินที่มันที่มันแปลกๆอย่างรสขี้หูรสขี้มูกอะไรแบบเนี้ยหนูจะลอง
แสดงว่าคนนี้กล้า
หนูจะลองก่อนเพราะว่าหนูอยากรู้ไงเพราะว่าบลูเบอร์รี่ก็เคยกินแล้วกินแอปเปิลก็เคยกินแล้วถ้าสำหรับหนูหนูจะลองรสแปลกๆก่อน
ให้ลองกินเหรออยากแบบปิดตาแล้วหยิบเอาเลยอ่ะอยากรู้ว่าแบบเออจะสุ่มว่าแบบจะได้รสอะไรอะไรอย่างนี้
เราต้องสุ่ม
เออ
เดี๋ยวถือให้ก่อน เสียสละ
รสอะไรอ่ะมันคือรสรสรสสอบปะ รสสบู่หรือว่าเอียแว็ก
นั่นดิ
น่าจะเอียแว็กปะ
รสสบู่น่าจะเป็นสีนี้
เอออี
เอาเลย ให้กินเลยปะคะ คายได้ไหมอ่ะ
ขอน้ำได้เปล่าอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอคายได้ไหมคะ
เป็นไงมั่ง
คือคำแรกมันก็ยังแบบ ไม่ได้รู้สึกอะไรมากแต่พอแบบมันเริ่มละลายเท่านั้นแหละเริ่มแบบติดจะอ้วกมากเลยค่ะ
ได้รสสบู่ค่ะ ก็ก็แปลกก็เดี๋ยวลองเลยนะ
ทำไมหน้าเริ่มเหย่
อืมอร่อย อร่อยโย
ทำไมต้องปิดจมูก
ทำไมต้องเป็นจมูกด้วยอ่ะ
อืม เดี๋ยวหนูจะเป่าฟองให้ดู อร่อยค่ะ เหมือนกินเหมือนกินสบู่นกแก้วอ่ะหนูว่า
อืม
หุยหนูได้แย่สุดมาแล้วพี่แนน
รสอะไรอ่ะ
อันแรก
โอ้ยรสกล้วย <laughs> สบายละ กินละ
กล้วยหรือเลมอน
น่าจะกล้วย
รสกล้วยอร่อย
อืม
ถูกใจ อืม
อร่อยไหมคะ
โล่ง อร่อย
ไม่อยากกินเลยอ่ะ รสขยะปะเนี่ย
อีรสขยะ
มันคือรสซอสเซจ
ไม่ใช่ อ่า อืมอร่อยอ่ะเหมือนไส้กรอกเยอรมัน
เออแล้วไส้กรอก
<laughs> พอยังชั่วรอดแล้วหนึ่ง
ไว้ รสไข่เน่าหรือรสขี้หู
นี่มันคือรสขี้หู
แนน โชคดีละ
จะกินแล้วนะ อืมน้ำตาไหลเลยอ่ะ
ตายไหม อืมน้ำตาไหล น้ำไหมลูก
น้ำปะ
อืม
น้ำไหม
ระหว่างที่หนูเคี้ยวหนูก็จะนึกถึงขี้หูด้วย อืม
อ่ะ
น้ำน้ำน้
ไม่เป็นไรค่ะอยากเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ อืม ไม่เป็นไรค่ะอยากเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อยากเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อยากเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ คืออาการไม่ดีตั้งแต่ได้ยินว่ามันเป็นรสขี้หูแล้วค่ะ กลิ่นมันเหมือน มันเหมือนเหมือนมันเหมือนอารมณ์แบบใบไม้เน่าๆอะค่ะที่แบบมันกลิ่นแบบใบไม้ด้วยกลิ่นแบบโอ้โหกลิ่นเหมือนของเน่าๆหน่อย
มันเป็น cinnamon หรือเป็นเชอร์รี่
ำไม่รู้ว่าต้องลองชิม
ๆคิดว่าน่าจะเป็น cinnamon
กินแล้วนะคะ
cinnamon
อืม cinnamon
ทำไมได้รสดีอีกแล้วอ่ะ
แต่มันรสชาติเหมือน ที่ทายาชาของหมออะ ที่แบบ ที่ทายาชาทำฟันนะคะอืมนั่นแหละกลิ่นนั้นแบบรสชาตินั้นเลยอะ
สีเขียว เออ
รสหญ้า
อุ้ย
เอามาเอาครึ่งหนึ่งกับหนูมา
ไม่ไม่ไม่
มา มา
ไม่น่าจะแย่มากนะ
อื
ไม่น่าจะอะขี้มูกอะแย่สุดละ
ม ไม่น่าจะแย่น้อยอ่ะ อืม
เป็นไง
อืม
คือ แล้วยังเคี้ยวต่อคือ
รับรู้รสชาติ
มาไอ้ขี้หูว่าแย่แล้วไอ้ยามันแย่กว่าอีก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคือได้กลิ่นหญ้าออกจากปาก ได้กลิ่นหญ้าออกจากปาก
อืม เขียวยันลำคอเลยอ่ะอืม
ถ้ายิ่งกว่าอีกเหรอ
เดี๋ยว
ไม่อร่อยเลยอ่ะ
มันคือซอสเซจหรือเปล่า
ซอสเซจ
เออใช่ปะ
ซอสเซจ
ต้องลองพี่แนท
ดีอ่ะทำไมแต่ละคนได้ดี
อืม เดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ๆอืม
เดี๋ยวมันไม่ใช่แล้ว
มันคืออะไร
มันไม่ใช่ซอสเซจหรอ
แบบอ้วกอ่ะ
เอา
อี
นี่คืออันแรกเหรอไม่ใช่อันแรกมันกล้วย
ไม่ได้อ่ะ
รสชาติมันเหมือนอะไร
ไม่คือคือ คือกินไปตอนแรกพอเข้าใจว่ารสไอซอสเศษมันมันน่าจะโอเคอะกัดไปคำแรกปุ๊บ กลิ่นอ้วก <laughs> มันเหมือนกลิ่นอ้วกโชยมา แทบอ้วกอะ มันไม่ใช่แล้วอะ
ไม่ใช่ซอสเสร็จแล้ว
ไม่คือมันไม่ควรจะมาอยู่ในนี้นะตอนนี้
นี่นี่ปะคะ
หนอน หนอน
ไส้เดือนเนาะ
อืมไส้เดือน
เฮ้ยเมื่อกี้กินยากแล้วลูก
ไส้เดือน
เออ
เอาให้ครบ
ไส้เดือน ให้ครบ
<laughs> เรากินยาไปแล้ว
เอาให้ครบ ลองแล้วนะคะ มาเอาอืมค่ะหมอ อืม
ทำไมแนนได้แบบว่าอย่างนี้ตลอดเลย
ปกติน้องน้องกินง่ายนะ อืม ไส้เดือนไม่ไหวอ่ะคือกัดเข้าไปคำแรกคือแบบว่าหนูไม่ต้องลิ้มรสอะไรมากเลยค่ะคือรสมันแบบอืม
เอ้ย
อืมนี่คือยังไง
อืม
คือยังไงคืออธิบายได้ไหม
อ่ะโอ้โหอ่ะอ่ะอธิบายยากมากเลยเพราะว่ามันแบบอืมอย่างกัดกินดินผสมแบบอืม อันนี้
อุ้ย
ไข่เน่าเหรอ
ขี้มูก
โอ้โห
เอ้ยมันเหมือนไข่ไข่เน่ากินเลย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 
รุนแรงอ่ะ
โอ้ยไม่มีอะไรแรงเท่าไส้เดือนแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยแค่
มีกลิ่นด้วยเหรอ
แค่นมก็เหมือนจะได้กลิ่นว่า
เอาเลยค่ะ
นึกว่า
เดี๋ยวหนูเตรียมพร้อมให้เลย ฮึบ
เป็นไงบ้างคะ
อันนี้ไม่ไหวจริงๆอันนี้ไม่ไหวจริงๆแก๊สออก อืม คือกัดไปคำแรกคือแทบพุ่งอ่ะคือแทบพุ่งอ่ะคือคือกลืนน้ำลายไม่ได้อ่ะแบบ แม่งแบบแย่ แย่จริง
นี่อ่ะพริกไทยดำ
เออพริกไทยดำก่อนก็ได้ไทยพริกไทยดำก่อนดีกว่า
พริกไทยดำนะคะ มาชนะรอดใช่ไหม
เออ
อ่ะ หนึ่งสอง เอารอด
โอ้ย
เฮ้ยพริกไทยดำเองซอฟต์สุดแล้ว
ดูท่าดูท่า
มีหมูไหมคะหมูพริกไทยดำ
เป็นไง
อร่อยอร่อย
ไม่อร่อยใช่ไหม เป็นไง
พริกไทยอ่ะ ก็เหมือนก็เหมือนก็เหมือนกินพริกไทยเม็ดแบบเม็ดเม็ดอะแล้วก็กินมันก็จะได้กินแบบฉุน
อ๋อ โอเคนะ ก็โอเคนะ
ก็โอเคอะคือยังยังรอดยังรอดอยู่
ๆอืม ต่อไปรสที่เราจะจับกันนะคะ
รสดินปะรสขี้ดินไหมเพราะนี่มันมีรสรสขี้มูก
อืม
ไม่เอาไว้
เอาไว้ตั้งหลังเอาเอารถขี้ดินก่อน
เอารสขี้ดินก่อนแล้วกันมา
มา
เย้เยาวกระเป๋ายิง แม่
<laughs> แนน
แนนจัดการ
ขี้ดินลูก <laughs> เมื่อกี้หายยังรถพริกไทยหายแล้ว
หายแล้ว
กินน้ำไหมกินน้ำไหม
อืมไม่เป็นไร อืมเอาดินไหนมาวะเนี่ย
ก็มันเป็นรอยขี้ดิน
ทำไม texture มันแบบ texture มันสักๆเหมือนมีดินอยู่ในนี้ด้วย
เฮ้ยได้กลิ่นได้กลิ่นแบบฝุ่นฝุ่นออกมาเลยอะได้
อ่ะ
เอ้ย
กลิ่นได้กลิ่นแบบฝุ่นอะแบบขี้ฝุ่นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้กลิ่นจริงได้กลิ่นจริง
อืมเออ
ได้กลิ่นแบบแรงมากเนี่ยอันเนี้ยแรงได้กลิ่นเนี่ย
อืมขนลุกเลยอืม
เนี่ยนี่กลิ่นแรงมากอะ
อืมน้องทำสมาธิอยู่ไหนได้กินไหม
ได้กลิ่น
ยังยังเหม็นตัวเองอยู่เลย
เหลือขี้มูกกับรสอ้วก
โอ้โห
ขี้มูกก่อนขี้มูกนี่ดูแบบ
ดูดูอ่าโอเค
ดูดูแบบเออยัง
ได้
ยังนะ
อ่ะ
มา เดี๋
ยายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยวปากกระเป๋า
เอ๊ะ
เอ๊ะ เอาใหม่ใหม่เอาใหม่
เสมอเสมอ
ยายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบยิงฉุบ
เรามากัน
มากินรสอะไรนะ
รส
ขี้มูก
อ
ขี้มูกพอ soft กว่ารสอ้วก
ืม ซอบซอบ
ไข่เน่าว่าแย่แล้วขี้มูก
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
ขอน้ำก่อนนะ
กระดาษได้ไหมคะ
อืม
อืม
ยังไงคะอร่อย อร่อยไหม
มาออกตรงไหนอ่ะ
รสชาติเหมือนอะไร
เดี๋ยว
คือเมื่อกี้ไม่ได้เคี้ยวใช่ไหม
คือ เดี๋ยว หืม ใครเคยกินขี้มูกตัวเองบ้างอะ <laughs> ไม่รู้อะแต่นี่มันเค็มๆมาแล่มมาแล่มแบบ คาวๆอะแต่ว่าไม่ถึงกับไข่เน่าเมื่อกี้ เอออันนี้ยังได้อยู่แต่ก็ไม่ไม่ไม่เอาอะ
สรุปแล้วไข่เน่าคือคือแย่ยิ่งกว่าใช่ปะ
อืม
รสอ้วกนะคะเม็ดสุดท้ายแล้วนะคะมา
มา
ยายยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เสมออ่ะ
ยายยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
หมดเลยหมดเลย
อนุญาตให้กินน้ำได้
ขออนุญาตค่ะ
โอ้ยโหดอันนี้โหดจริงอ่ะ
นี่มันคือรสอะไรอ่ะ
คือหนักมากอ่ะเนี่ย โอ้ รสชาติแบบ บรรยายไม่ได้จริงๆอ่ะน้ำตาไหลเลยเหมือนจะอ้วกตามอ่ะเหมือนเคยได้กลิ่นอ้วกแล้วแบบ จะอ้วกตามอ่ะแบบนั้นเลยอ่ะจริงๆแย่อะ
เราก็ได้ทำการทดลองกินไปหมดแล้วนะคะ ก็ รสที่ดูแย่สุดน่าจะเป็นรสสุดท้าย
รสอ้วกค่ะไม่ไหวจริงๆ
อ่า ก็ไม่รู้นะ ใครสนใจก็ไปลองไปลองดูได้นะ
ไปลอง ลองดูได้
พวกเราลองมาแล้ว <laughs> เขาบอกว่าแย่จริง <laughs> ต่อไปคลิปหน้า เราจะมีอะไรมาให้ติดตามอีกก็ติดตามกันได้ที่ YouTube slash Mono Talent Studio ค่ะ ก็อย่าลืม subscribe ด้วยนะ
เย่